GakuDesu ถ้าจะพูดถึงซีรีส์โทคุซัตสึจากต่างประเทศที่ไม่ใช่ของประเทศญี่ปุ่น ทุกคนจะนึกถึงเรื่องอะไรกันบ้างครับ ผมเชื่อว่าคำตอบของใครหลายๆคนก็คงจะเป็นเรื่องนี้ครับ Armor Hero 5 เทพนักรบ ซีรีส์โทคุซัตสึจากประเทศจีนที่ถูกนำเข้ามาฉายในประเทศไทย และได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก อย่างน้อยก็ในวัยเด็กรุ่นราวคราวเดียวกับผมนั่นแหละที่โตมากับซีรีส์นี้ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นฮีโร่ที่มาจากประเทศต้นตำรับอย่างประเทศญี่ปุ่น แต่ก็ต้องยอมรับว่า Armor Hero นั้นสามารถพิสูจน์ตัวเองได้ว่าตัวซีรีส์นั้นสามารถยืนได้ด้วยตัวของมันเอง มันมีทั้งความสนุก ดีไซน์เท่ และเป็นขวัญใจของเด็กหลายๆคน การเริ่มสร้างซีรีส์ Armor Hero นั้น จุดเริ่มต้นอยู่ที่เฉียวเชิง CEO ของเฉียวเชิงสตูดิโอเป็นแฟนตัวยงของซีรีส์ kamen rider ของโตเอะและต้องการที่จะสร้าง kamen rider เวอร์ชั่นของประเทศจีน โดยเขาวางแผนใช้สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้ง 4 ของจีน เป็นแรงบันดาลใจสำหรับการสร้างฮีโร่ และได้มีการประกาศสร้างซีรีส์ที่มีชื่อว่า The Fighter of Light and Shadow ขึ้นมาเมื่อวันที่ 1 กันยายน ปี 2007 และฮีโร่ตัวแรกที่เฉียวเชิงสตูดิโอได้ออกแบบมีชื่อว่า Dragon Hero แต่อย่างไรก็ตามเฉียวเชิงสตูดิโอได้ล้มละลายเมื่อปลายเดือนตุลาคมปี 2007 หลังจากถ่ายทำไปได้เพียง 6 ตอน ส่งผลให้เฉียวเชิงต้องขายสตูดิโอของเขา รวมถึงลิขสิทธิ์ของซีรีส์ที่ยังสร้างไม่เสร็จนี้ให้กับบริษัท Alpha Animation ไช่ตงชิง CEO ของ Alpha Animation ให้ความสนใจในดีไซน์ของ Dragon Hero หลังจากดู 6 ตอนที่ถ่ายทำไว้ เขาก็เห็นศักยภาพของซีรีส์นี้ และเชื่อว่ามันสามารถพัฒนาเป็นแฟรนไชส์ขนาดใหญ่ได้ในอนาคต จึงตัดสินใจดำเนินโครงการต่อ ต่อมาแผนกพัฒนาของ Alpha Animation ได้เริ่มโครงการ Armor Hero และในเดือนธันวาคมปี 2007 โจปิงอี้ หัวหน้าสตูดิโอ Hero Box ได้เข้าร่วมโครงการนี้ โจปิงอี้ไม่เพียงแต่จะเป็นแฟนของ kamen rider เท่านั้น แต่ยังเป็นแฟนตัวยงของโทคุซัตสึอีกด้วย เขาเสนอให้ Alpha Animation ไม่จำกัดตัวละครฮีโร่ไว้เพียงแค่คนเดียว แต่เพิ่มจำนวนฮีโร่ให้มากกว่า 2 คน นอกจากนี้เขายังมีส่วนร่วมในการออกแบบ Armor Hero บทภาพยนตร์ คัดเลือกนักแสดงและองค์ประกอบต่างๆ ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก kamen rider รวมถึงจัดหาทีมงานถ่ายทำ สุดท้ายแฟรนไชส์ Armor Hero นั้นก็ถือกำเนิดขึ้น และโทคุซัตสึโมโนกาตาริในตอนนี้ Armor Hero ฮีโร่จากจีนที่ดีไม่แพ้ต้นตำรับ เรื่องราวจะเป็นยังไง เชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ ก่อนจะไปรับชมเรามาทำข้อตกลงกันก่อนครับ ต้องเข้าใจว่าตัวผมนั้นไม่ได้ตามแฟรนไชส์ชุดนี้แบบลึกอะไรขนาดนั้น ดังนั้นข้อมูลอาจผิดพลาดได้ จุดประสงค์คือการนำเสนอการเดินทางของแฟรนไชส์ชุดนี้จากอดีตจนถึงปัจจุบันครับ ใครมีข้อมูลอยากเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ให้ข้อมูลได้ครับ และเนื่องจากซีรีส์นี้ค่อนข้างที่จะเฉพาะกลุ่ม ดังนั้นการหาภาพ footage ค่อนข้างลำบากพอสมควร โปรดเข้าใจกันด้วยนะครับ และสุดท้ายเนื่องจากมันเป็นซีรีส์ที่ผลิตจากประเทศจีน ดังนั้นตัวละครมันจะชื่อเป็นภาษาจีนทั้งหมด ซึ่งผมอ่านไม่ถนัดเลยขอสารภาพตรงๆ ถ้าพูดชื่อไหนผิดหรือไม่ตรง accent ของภาษาจีนก็ขออภัยด้วยครับ ถ้าเข้าใจแล้วไปรับชมกันต่อได้เลยครับ จากประวัติที่ผมเล่ามาข้างต้น ในที่สุดซีรีส์ Armor Hero ก็ได้ถูกเผยแพร่สู่สายตาประชาชน โดยในภาคแรกนั้นมีจำนวนตอนทั้งสิ้น 52 ตอน และประเทศไทยได้ถูกนำเข้าลิขสิทธิ์โดยบริษัท TIGA หรือไทกาและได้ฉายให้รับชมผ่านช่องการ์ตูนคลับ ซึ่งในขณะนั้นเป็นช่องทีวีดิจิตอลผ่านจานดาวเทียมอยู่ โดยเรื่องย่อจะพูดถึงในอดีตกาล มนุษย์ได้ทำพันธสัญญากับพลังแห่งแสงเพื่อปกป้องโลกจากเงามืดปีศาจหรือ Shadow Legion พลังนี้ถูกส่งต่อมาในรูปแบบของหินเวทมนต์5ธาตุซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการเรียกใช้ Armor Hero เมื่อนานมาแล้ว Shadow Legion ได้ถูกผนึกไป แต่ในยุคปัจจุบันพวกมันได้คืนชีพกลับขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมกับแผนการยึดครองโลก เหล่าฮีโร่ที่ได้รับเลือกจากหินเวทมนต์ทั้ง 5 ต้องรวมพลังกันเพื่อต่อสู้และปกป้องโลกจากเงามืด หลังจากออกอากาศ Armor Hero ได้รับกระแสตอบรับที่หลากหลายจากผู้ชมและนักวิจารณ์ โดยมีทั้งข้อดีและข้อเสียที่ถูกพูดถึงกันอย่างกว้างขวาง โดยเป็นซีรีส์ที่ได้รับความนิยมสูงมากๆในประเทศจีน โดยมีเรตติ้งสูงที่สุดในช่วงเวลาออกอากาศ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ชมเด็กและวัยรุ่น และได้รับฉายาว่าเป็น kamen rider แห่งเมืองจีนกันเลยทีเดียว ดีไซน์ชุดเกราะของภาคนี้ก็ถือว่าออกแบบมาได้ดีมีเอกลักษณ์ มีการใช้ Five Element หรือ 5 ธาตุของจีน ได้แก่ ดิน น้ำ ลม ไฟ สายฟ้า ซึ่งทำให้แต่ละตัวละครมีจุดเด่นเฉพาะตัว และด้วยโครงเรื่องและการออกแบบตัวละครที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก kamen rider และซูเปอร์เซนไตทำให้แฟนๆแนวโทคุซัตสึทั่วโลกต่างให้ความสนใจกับซีรีส์เรื่องนี้ Armor Hero ได้รับความนิยมสูงในประเทศจีน และเป็นซีรีส์ที่ช่วยสร้างแฟรนไชส์ Armor Hero Universe แต่ในขณะเดียวกันก็ถูกวิจารณ์เรื่องคุณภาพของ CG และความคล้ายคลึงกับ kamen rider มากจนเกินไป แต่อย่างไรก็ตาม กระแสตอบรับโดยรวมก็ถือว่าเป็นบวกมากกว่าลบ และทำให้มีภาคต่ออีกหลายภาคตามมา
为了心中的梦浴血奋战像一阵狂风
หลังจากความสำเร็จของ Armor Hero บริษัท Alpha Animation ตัดสินใจสานต่อแฟรนไชส์ด้วยการสร้างภาคต่อภายใต้ชื่อ Armor Hero XT ซึ่งเปิดตัวในปี 2011 โดยมีการเปลี่ยนแนวคิดจากการออกแบบตัวละคร ระบบพลัง และเนื้อเรื่องให้แตกต่างจากภาคแรก ซีรีส์ภาคนี้มีการปรับปรุงหลายอย่างจากภาคแรก โครงเรื่องที่เข้มข้นขึ้น เอฟเฟกต์ที่พัฒนาขึ้น และจำนวนฮีโร่ที่ลดลงมาจาก 5 คนเหลือเพียง 3 คนเท่านั้น เพื่อให้แต่ละตัวละครมีบทบาทที่โดดเด่นยิ่งขึ้น หลังจาก Armor Hero ภาคแรกได้รับความนิยม แต่ถูกวิจารณ์ในเรื่องการเลียนแบบ kamen rider มากเกินไป ทีมพัฒนา Alpha Animation และ Hero Box Studio จึงตัดสินใจปรับเปลี่ยนแนวคิดของ Armor Hero XT ให้มีเอกลักษณ์มากยิ่งขึ้น โดยมีจุดเด่นดังนี้ เปลี่ยนจากระบบพลัง 5 ธาตุเป็น 3 เทพโบราณของจีน ฉากแอคชั่นเข้มข้นขึ้นและ CG พัฒนาขึ้น ทีมงานลงทุนกับเอฟเฟกต์มากขึ้นหลังจากภาคแรกถูกวิจารณ์เรื่องคุณภาพ CG โครงเรื่องซับซ้อนจริงจังมากขึ้น Armor Hero XT มีโครงเรื่องที่เข้มข้นกว่าเดิม โดยเน้นไปที่ตำนานนักรบโบราณและสงครามระหว่างมนุษย์และปีศาจ มีการพัฒนาเนื้อเรื่องให้ซับซ้อน และมีดราม่ามากกว่าภาคแรก โดยเรื่องย่อของภาคนี้จะพูดถึงในอดีตกาล โลกถูกคุกคามโดย Dark Emperor และกองทัพปีศาจที่เรียกว่า Dark Slayer พวกมันทำลายทุกสิ่งที่ขวางหน้า แต่โชคดียังมีนักรบในตำนาน ซิงเฉียน ผู้เป็นเทพนักรบแห่งสงคราม เขาและนักรบผู้กล้าหาญอีก2คนได้ต่อสู้และผนึกกองทัพปีศาจเอาไว้ ผ่านไปหลายพันปี Dark Slayer กลับมาคุกคามโลกอีกครั้ง และเพื่อต่อสู้กับภัยร้ายนี้ มนุษย์จึงต้องเลือกผู้ที่คู่ควรมาเป็น Armor Hero XT เพื่อต่อกรกับพวกมัน หลังจากออกอากาศ Armor Hero XT นั้นได้รับกระแสตอบรับที่ดีขึ้นมากเมื่อเทียบกับภาคแรก โดยเฉพาะในเรื่องของคุณภาพ CG ฉากแอคชั่น เรตติ้งถือว่าสูงกว่าภาคแรก เป็นหนึ่งในซีรีส์โทคุซัตสึของจีนที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในปี 2011 สินค้าและของเล่นถือว่าขายดีมาก ของเล่นและโมเดลของ Armor Hero XT ได้รับความนิยมมากในประเทศจีน แม้ว่าจะยังถูกเปรียบเทียบกับ kamen rider อยู่บ้าง แต่แฟนๆ ส่วนใหญ่ยอมรับว่า Armor Hero XT นั้นมีเอกลักษณ์มากขึ้น และสามารถแยกตัวออกจากสไตล์ของภาคแรกได้ สรุปแล้ว Armor Hero XT เป็นภาคต่อที่พัฒนาขึ้นจากภาคแรกในหลายๆ ด้าน ตั้งแต่การออกแบบตัวละคร โครงเรื่อง ฉากแอคชั่น และ CG ซึ่งช่วยให้ซีรีส์ได้รับความนิยม และกลายเป็นอีกหนึ่งภาคที่แฟนๆ Armor Hero จดจำนั่นเองครับ
没回放的决心，召唤吧进化反应的精灵。
หลังจากภาค XT นั้นประสบความสำเร็จมากขึ้น แน่นอนไม่พ้นการทำภาคใหม่อย่าง Armor Hero Lava ขึ้นมา โดยในครั้งนี้รูปแบบพลังของตัวฮีโร่นั้นจะอ้างอิงรูปแบบธรรมชาติมากขึ้น อย่างลาวา สึนามิ ทอร์นาโด เป็นต้น โดยเรื่องย่อของมันจะพูดถึงเมื่อ 6 เดือนก่อน รถบรรทุกที่บรรทุกไวรัสอันตรายซึ่งสามารถกลายพันธุ์ยีนของมนุษย์ให้กลายเป็นสายพันธุ์ใหม่ที่เรียกว่าโอคาเซียนนั้นได้ถูกโจมตีอย่างกระทันหัน ส่งผลให้ไวรัสที่ยังไม่สมบูรณ์รั่วไหลและแพร่กระจายในเมือง 3 เดือนหลังจากเหตุการณ์ดังกล่าว หม่าเทียน ประธานกลุ่มบริษัท Day and Good ได้ร่วมมือกับผู้จัดการใหญ่หลี่ จากแผนกวิจัยไวรัสชีวภาพ เพื่อจับตัวออสเตอร์ โดยหวังว่าจะสกัดเซรั่มจากร่างกายของมันเพื่อหาประโยชน์และกอบโกยเงินอันมหาศาล 3 เดือนต่อมา ต้วนมู่เหยียน ลูกชายของนักสืบผู้ล่วงลับ ได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งที่เชื่อว่าการตายของพ่อเขานั้นเกี่ยวข้องกับโอคาเชียน คนนั้นคือหม่าหลิงหลิง ในระหว่างที่ต้วนมู่เหยียนและหลิงหลิงกำลังเดินทางกลับจากสืบสวนคดีหายตัวไปของผู้คน พวกเขาได้ถูกออกซัสโจมตีอย่างกระทันหัน ในช่วงเวลาวิกฤต หลิงหลิงได้หยิบเข็มขัดปริศนาออกมาและมอบให้ต้วนมู่เหยียน ทำให้เขานั้นแปลงร่างเป็นหนึ่งใน super armor นั่นก็คือ Armor Hero Lava Armor Hero Lava นั้นได้รับความนิยมอย่างมากโดยเฉพาะในประเทศจีน และในประเทศไทยก็ยังถือว่ายังได้กระแสจาก 2 ภาคที่แล้วอยู่ แต่กลับได้รับความนิยมน้อยมากสำหรับประเทศฝั่งตะวันตก ด้วยดีไซน์ที่มองว่ามันค่อนข้างแปลกและไม่ได้มีเอกลักษณ์มากพอเหมือน 2 ภาคก่อน จึงดูไม่ค่อยจะโดดเด่นมากพอเท่าที่ควร ถึงแม้กระแสจะไม่ดีเท่า 2 ภาคแรก แต่มันก็เพียงพอที่ทำให้ทางบริษัทตัดสินใจสร้างภาคถัดมาอย่าง Armor Hero Captor
别再跟我说你到底有多么，在我眼里根本就是脆弱。
โดยเรื่องย่อของมันจะพูดถึงในยุคโบราณ สิ่งมีชีวิตปริศนา Dark Slayer เคยถูกผนึกไว้ แต่ในยุคปัจจุบันนั้น Dark Slayer กลับฟื้นคืนชีพ และเริ่มก่ออาชญากรรมในเมือง เพื่อป้องกันภัยพิบัติ องค์กรจับกุมพิเศษ CIB ได้ก่อตั้งขึ้นและพัฒนา Armor Hero Captor ซึ่งเป็นชุดเกราะพิเศษที่มอบพลังให้กับผู้ถือครองสามารถสู้กับ Dark Slayer ได้ กลุ่ม Hero Armor Hero Captor นั้นได้ถือกำเนิดขึ้น พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับ Dark Slayer และค้นหาความจริงเกี่ยวกับพลังลึกลับของศัตรู กระแสตอบรับของซีรีส์นี้มีทั้งด้านบวกและด้านลบครับ เนื้อเรื่องนั้นมีความเข้มข้นและลึกลับมากขึ้น และมีฉากแอคชั่นที่พัฒนาขึ้นจากภาคแรกๆ แต่ก็มีข้อเสียเช่นกันอย่าง ตัวละครเอกบางตัวดูไม่มีพัฒนาการ หรือตัวร้ายอย่าง Dark Slayer ดูไม่ค่อยมีมิติ และภาคนี้นั้นได้รับความนิยมในต่างประเทศไม่ได้สูงมากเท่าที่ควร อย่างแฟนๆบ้านเราที่ตามกันก็จะตามกันเฉพาะกลุ่มเท่านั้น แต่ถึงอย่างนั้นยอดขายของเล่นในภาคนี้ก็ยังทำออกมาได้ดี โดยเฉพาะเข็มขัดแปลงร่างและอาวุธของตัวเอก
召唤我的铠甲，打开我的气场，穿人生我从不迷茫，从不放下我。
โดยภาคถัดมาอย่าง Armor Hero Hunter นั้น มีแนวทางที่แตกต่างจากภาคก่อนๆ โดยเน้นไปที่การผสมผสานระหว่างวิทยาศาสตร์และพลังจากธรรมชาติ อีกทั้งยังมีเนื้อหาที่มืดมนขึ้น และมีฉากแอคชั่นที่เข้มข้นขึ้น โดยภาคนี้จะถูกแบ่งออกเป็น 2 ซีซั่น ซีซั่นละ 30 ตอน รวมแล้วมีจำนวนตอนทั้งสิ้น 60 ตอน โดยภาคนี้ครั้งแรกที่เห็นต้องบอกเลยว่าดีไซน์นั้นโดดเด่นมากครับ แต่ละตัวถูกออกแบบมาได้เท่มากๆ สมกับเป็นฮีโร่จาก Armor Hero มากๆ โดยภาคนี้จะใช้ธีมสัตว์ผสมกับพลังธาตุเหมือนกับภาคแรกๆ แต่จะไม่เน้นตามตำนานเหมือนภาคก่อนๆ โดยเรื่องย่อจะพูดถึงในอดีตกาล พลังงานลึกลับที่เรียกว่า Hunter Energy ถูกใช้โดยนักรบผู้กล้าหาญ หลังจากสงครามกับอสูร Dark Hunter พลังนี้ก็ได้ถูกผนึกไป ในยุคปัจจุบันองค์กรลึกลับได้ทำการปลดผนึกพลังของ Dark Hunter ทำให้เกิดภัยคุกคามขึ้นอีกครั้ง เพื่อปกป้องโลก กลุ่มฮีโร่ Armor Hero Hunter ได้ถือกำเนิดขึ้น โดยพวกเขาจะต้องใช้พลังจาก Hunter Energy เพื่อต่อสู้กับเหล่าศัตรูทั้งหลาย โดยภาคนี้ได้รับกระแสตอบรับที่หลากหลายจากแฟนๆ ของแฟรนไชส์ Armor Hero โดยมีทั้งคำชื่นชมเกี่ยวกับการออกแบบดีไซน์ที่ล้ำสมัย เนื้อเรื่องที่จริงจัง และฉากแอคชั่นที่พัฒนาขึ้น ภาคนี้เนื้อหาจริงจังและเข้มข้นกว่าเดิม มีการสำรวจปมในอดีตของตัวละครหลัก และความลับเกี่ยวกับพลัง Hunter Energy ตัวร้ายที่ดูมีมิติไม่ใช่แค่ศัตรูที่ออกมาสู้ในแต่ละตอนเหมือนกับภาคก่อนๆ ภาคนี้ถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรในประเทศจีน และได้รับความสนใจจากแฟนๆ ในอินโดนีเซียและประเทศไทย ถึงอย่างนั้นประเทศอื่นๆ เช่น ญี่ปุ่น และยุโรป ก็ยังไม่ได้เป็นที่รู้จักมากนักในวงกว้าง สรุปแล้ว Armor Hero Hunter ได้รับคำชมด้านการออกแบบชุดเกราะ ฉากแอคชั่น และเนื้อเรื่องที่เข้มข้นขึ้น แต่ยังมีข้อจำกัดเรื่องการพัฒนาตัวละครรอง และโทนเรื่องที่อาจจะไม่เหมาะกับเด็กเล็กเท่าที่ควร
燃烧的火焰，坚强的誓言，骄傲的闪电。
Armor Hero Star Ray มาถึงภาคล่าสุดของแฟรนไชส์ Armor Hero ที่เพิ่งฉายไปเมื่อปลายปีที่แล้วอย่าง Armor Hero Star Ray ครั้งแรกที่เห็นภาคนี้รู้สึกชอบความฉูดฉาดในโทนสีของมันมากครับ มันแปลกตาและเท่ไปในตัว อะไรหลาย ๆ อย่างของภาคนี้เท่าที่เห็นค่อนข้างจะได้ ref มาจาก kamen rider พอสมควรครับ จะมีตรงไหนคุณก็ลองไปหาดู แล้วผมว่าคุณน่าจะรู้สึกเหมือนกันจริง ๆ เนื้อเรื่องของ Armor Hero Star Ray จะเล่าถึง Dark King จากโลกมืดที่ต้องการยึดพลังแห่งดวงดาวไปปกครองจักรวาล เขาส่งแม่ทัพฮุยกวางไปดึงดูดสัตว์ร้ายเพื่อกลืนกินหัวใจของมนุษย์ เพื่อปกป้องอารยธรรมมนุษย์ กลุ่มวัยรุ่นได้ใช้พลังแห่งดวงดาวเพื่อแปลงร่างเป็น Armor Hero เข้าต่อสู้กับ Dark King เนื่องจากภาคนี้เพิ่งฉายไปได้ไม่กี่ตอน ดังนั้นพวกบทวิจารณ์อะไรก็ยังไม่มีเท่าไหร่สำหรับในไทยเองก็หวือหวาแค่ช่วงเปิดตัว หลังจากนั้นก็ถือว่าเงียบกริบเหมือนกับภาคก่อนๆครับ แต่เท่าที่เห็นคอมเมนต์จากชาวไทยเอง หลายๆ คนบอกว่า production ภาคนี้ค่อนข้างที่จะอ่อนครับ และในแต่ละตอนมันก็ทำแค่ไม่กี่นาที เป็นตอนสั้นๆ เท่านั้นเอง ยังไงก็รอดูต่อไปครับว่าสุดท้ายแล้ว Armor Hero Star Ray นี้จะมีกระแสวิจารณ์ยังไงบ้าง จากความชอบในโทคุซัตสึสู่การสร้างซีรีส์ของตัวเองที่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จและสร้างภาพจำให้กับแฟนๆโทคุซัตสึทั่วโลก ถึงแม้ว่าปัจจุบัน Armor Hero นั้นจะไม่ได้บูมเปรี้ยงป้างเหมือนกับภาคแรกๆ แต่ในประเทศจีนนั้นก็ถือว่ายังมีกระแสที่ดีที่สามารถสร้างภาคต่อไปได้เรื่อยๆ มาถึงจุดนี้ Armor Hero ก็ถือว่าพิสูจน์ตัวเองในฐานะของโทคุซัตสึเรื่องหนึ่งได้แล้วครับ เพราะผมเชื่อว่าแฟนๆทั่วโลกต่างให้การยอมรับกับการมีอยู่ของแฟรนไชส์ชุดนี้ และทุกคนมีความทรงจำแบบไหนกับซีรีส์ชุด Armor Hero บ้างครับ ลองคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ครับ และโทคุซัตสึโมโนกาตาริในตอนนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้ว topic ถัดไปเราจะมาทำคลิปอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าเราจะมาทำคลิปอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย